นี้คุณเล่นผมโซเชียล
ใช่
ผมก็จะเอาคืนคุณต่อไปเนี้ยผมจะทอนคุณทุกอย่างเลยนะ คุณเล่นผมโซเชียลผมไม่ยอมแล้วนะ ผมไม่อยากมีแสงด้วย แล้วเสียเวลาผมด้วยแทนที่ผมได้นอนพวกเนี้ย
ไม่เอาตังค์ไป เลี้ยงครอบครัว
ถ้าคุณเล่นโซเชียลผมผมจะเล่นโซเชียลคุณ แต่ถ้าคุณจะมาปองร้ายผม ทุกคนก็รู้ไว้นะครับว่ามีแค่ผมกับเขา และครอบครัวผม แค่นั้น ผมจะได้ไม่ตายฟรี ส่วนเหมือนคุณนะ
วันวันไม่ทำ
ไม่ได้ถนัดอะไรเพราะผมมีอะไรต้องทำ ผมไม่มี เวลามาทำร้ายใคร หรืออยากได้อะไรจากใคร ผมแค่ไปหาเงินในทุกๆวัน ในทางสุจริต ผมรอมานานแล้วนะ เนี่ย นั่นแหละ แล้วคุณอยู่ไหนที่จะขึ้นไลฟ์กับผมเนี่ย
กูที่นี่แล้วมึงทำอย่างนี้มึงไม่เรียกบีบกูเหรอ
คำว่า มึงให้กูเซ็นค้ำรถมึง
อ่ะแล้วทำไมก่อนหน้านี้กูอยู่ได้
มึงให้กูเซ็นค้ำรถมึงตอนนั้นกูท้องอีแตงโมแล้วยังไงมึงเอารถไปจำนำบ้านกูถูกกูถูกยึดอ่ะ
อ้าวไม่กลัวคือเรื่องนั้นมันจบถามว่าอยู่ดีๆมึงเอามึงเอาป้ายมาติดขายทำไมมึงบีบกูเหรอ
มึงจำได้ไหม
ไม่ไม่
เนี่ยมึงแม่งหมารอบกัด
ไม่ไม่ ไม่มึงอย่าตะแบงมึงคุยเป็นสติอย่าไปส่งเขาที่ฟังก่อน ไม่มึงจะไปมึงฟังเขาก่อน
อ่ะไม่คุย ไอ้แจงอย่าค่อยคุย
มึงเอากระโปรงกูไปใส่ไป
บูเอายังไง มึงเอากูไง
กูไม่เอายังไงมึงกูก็แค่บอกว่าเอาลูกกูมาขอโทษกูขอโทษจริงเพราะอะไรกูเป็นเด็กกูขอโทษได้ถ้าทุกคนเข้าใจว่า
อุ้ยมึง ไม่ไม่ไอ้นะ
กูเป็นคนเอามาเอง
ไม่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  ไม่ไม่ไม่บูใจเย็น
สัตว์
บูค่อยๆค่อยๆนะ มองตาอย่าอย่าอย่าเหลือกตาเหมือนตอนที่ไลฟ์สดมึงมองตากูนะ หา หาอะไร หาอะไร
กูไม่ขำนะ
คือคือคือมึงมึงจะมึงจะเปิดจอดกูเพิ่งนะมึงคำเดียวไม่ต้องมาเคลียร์เรื่องอื่นเลย
ไม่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 มึงมาไม่ไม่
ไม่แจ๊ดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดกูเอง
แจ๊ ไม่ อยู่เฉย กูทนมึงมานานแล้วนะ
มึงทนกูเรื่องอะไรมึงทนมึงทนกูเรื่องอะไร
มึงเอามึงเอารองเท้าหัวกูไปขายอ่ะกูทำอะไรให้
มึง
กลัวไปตอนไหนกลัวไปตอนไหน
มึง กูมีรูปทั้งหมดแล้วมึงหยุดพูด
เออมึงเอามึงมีมึงไปแจ้งความเลยมึงไม่ต้องมาไม่ต้องมาขู่กูมึงมีมึงเอาไปแจ้งความ
กูจะ มีกูไม่แจ้ง กูไปทำอะไรให้มึง ลูกมึงกูก็ดูแลชีวิตมึงกูดูแลมาตั้งแต่เกิด
แล้วกูแล้วกูเคยพูดไหมว่ามันดีกูก็พูดว่ามันดีของอยากให้กูบอกแล้วนะว่ามันดี
แล้วมึงทำอย่างกูอย่างเงี้ย มึงมานั่งประจานกูอ่ะมึงเป็นตุ๊ดอี
กูกูไม่ตุ๊ดหรอกใครที่เลวกูด่าได้หมดแหละ
มึงให้กู กูยังไม่เคยทำอะไรกับมึงเลย
อ่ะ เอาเอางี้ดีกว่างั้นถ้ามึงพูดจริงๆแล้วเดี๋ยวพูดให้หมดเลยสรุปแล้วแม่ตายอยู่
มาดิ
อ่ะ
มึงพูดมา
พูดมามึงพูดมา
แม่ตายอยู่ที่ไหน
กูจะรู้ได้ไงมึงก็อยู่กับกู
อุ้ยบู
มึงรู้ทั้งหมดอยู่แล้วเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากอะไร
บู ไม่มึงไม่ไม่
มึงเป็นคนพูดเอง
ไม่ไม่ มึงไป บู มึงไปได้ก่อน เจอกันไหม
เอา
ทีวีก็ได้
เอางี้ดีกว่าคือว่ามึงกับกูจะเป็นโจทย์กันแค่นั้นมึงไม่ต้องพูดคำว่าเจอหรอกตอนนี้กูมีหมายจับอยู่
บู บู บูมึงฟังกูนะกูไม่กลัวมึงเลย
กูก็ไม่ได้กลัวมึงเหมือนกันไอ้แจ๊ดกูยังให้กูตอนนั้นกูเกรงใจมึงเฉยๆเพราะมึงยังไม่ลามหากู กูถึงไม่ค่อยพูดถึงมึง
มึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะเพื่อนมึงทำอะไรอ่ะ
บู บู บูกูเดินเต็มกำลังอะนะ
มึงรักมึงมาเหอะไอ้แจ๊ดมึงมึงมึงพูดคำเดียวว่ามึงเป็นโจทย์แค่นั้นหลังจากเจอกันที่ไหนก็ตัดกัน
มึงอยู่ไหนไม่มึงอยู่ไหน เหี้ย มึงอยู่ไหน อะไรอ่ะ
มึงต้องมาท้ากูว่ากูไหนตอนนี้กูมีหมายจับอยู่มึงไม่ต้องมาท้ากู กูรู้อยู่แล้วแค่มึงอยู่ไหน แค่มึง มึงมึงพูดคำเดียวว่ามึงจะเจอกูเดี๋ยวกูไปหามึงคอยมึงคอยมึงพร้อมไว้แค่นั้นพอ
มาดิ มึงมาเลยมึงมาเจอกูที่บ้านอาเคเพราะมึงกลับมาบ้านอาเคมึงกลับมา กูทำอะไรให้พวกมึงกูเนี่ยมีแต่ให้ให้
ไม่ต้องมึงไม่ต้องพูดไอ้แจ๊ดมึงพูดเองนะ
ไม่มึงไม่ก่อนมาถึงหัวกูมึงมากับกูก่อน
ว่ามึงอยาก ไม่ไม่ไม่
กูเนี่ยเป็นผู้หญิงกูแมนแมน
ถ้า ไม่กูตอนนี้คือผัวมึงท้ากูแล้วก็เดี๋ยวกูขอเจอ
มึงบอกกูขายนู่นขายนี่ ทำไม ผัวกูไปทำอะไรให้มึงผัวกูให้งานมึงทำ
ไม่ ไม่ก็ถาม กูกูถามจริงๆว่ากูพูดมีเรื่องอะไรไม่จริงบ้างเอางี้ดีกว่ามึงให้คน
แล้วมีเรื่องอะไรที่มันจริงบ้างทำไมมึงไม่พูดมึงบอกว่ามึงไม่เคยได้รับเงินจากกูสักบาทตอนมึงติดคุก
เอ้ากูบอกมึงตอนไหน
กู
กูบอกตอนไหนกูบอกแล้วเงินที่เดือนเงินเดือนที่มึงให้กูกูก็ได้ทำกูทำงานถึงได้
เงินของกู เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงได้เห็นกูเอาหลักฐานทุกอย่างมาบอก มึงติดหนี้เท่าไหร่
ทำงานกูถึงได้เงินเดือน
เจ็ดแสนรถกูอยู่ไหนมึงอยากได้รถมึงอยากมีรถขับรถกูอยู่ไหน
อ้าว รถรถอะไรมึงรถมึงซื้อให้กูแล้วไม่ใช่หรอรถมึงซื้อให้กูแล้วนี่
รถซีวิกสีดำ ไอ้ช้างเย็ด ไอ้หน้าตัวเมีย
เพื่อนคุณด้วยหรือนู่นนี่นั่นด้วย เอาปืนมาขู่จะยิงผม
บอกว่าลบลบลบเม้นก่อน
ลงเมนก่อน
อืม
เนี่ย
ลงไป
ผมเห็นมานานแล้วนะ แต่ผมไม่โพสต์
มันอยู่ร้านเหล้าหาดวอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครเห็นไม่ใช่ไม่เกี่ยวว่าอยู่ไหนวันนี้ คุณคุณเคยประกาศ ว่าจะจะมีสงครามกับผมผมก็พร้อมที่จะมีกับคุณทุกรูปคดี ทุกรูปคดี ผมไม่ทำอะไรคุณอยู่แล้วถ้าคุณไม่ทำอะไรผมก่อน
หมึก
ตอนนี้คุณเล่นผมโซเชียล
ใช่
ผมก็จะเอาคืนคุณต่อไปเนี้ยผมจะทอนคุณทุกอย่างเลยนะ
อ๋อ
คุณเล่นผมโซเชียลผมไม่ยอมแล้วนะ ผมไม่อยากมีแสงด้วย แล้วเสียเวลาผมด้วยแทนที่ผมได้นอนพวกเนี้ย
ไม่เอาตังค์ไป เลี้ยงครอบครัว
ถ้าคุณเล่นโซเชียลผมผมจะเล่นโซเชียลคุณ แต่ถ้าคุณจะมาปองร้ายผม ทุกคนก็รู้ไว้นะครับว่ามีแค่ผมกับเขา และครอบครัวผม แค่นั้น ผมจะได้ไม่ตายฟรี แค่นั้นเอง ผมกลัวคุณไหมผมกลัวครับ กลัว มากด้วย นะครับ เนี่ยสามพันเคแล้ว คุณอยากได้ยอดไลค์อยู่แล้วคุณชอบอยู่แล้ว ขึ้นมาเลยครับเพื่อนคุณที่อยากออกตัวให้คุณ มาได้เลยครับ แสดงตัวมาเลย แสดงตัวมาเลยได้หมดเลย ตำรวจมีไว้ทำอะไรอ่ะ ตำรวจเขาเงียบๆครับ ฉลาดเจอฉลาดกว่านะ เนี่ยแค่ไม่ออกมา หลังจากเนี้ย ออกมาแล้ว ขอบคุณพี่ๆใครหลายๆคนที่รักผม ขอบคุณใครหลายๆคนที่ยังเข้าใจ ขอบคุณมากๆแล้ววันนี้ที่ผมออกมาพูดเนี่ย ผมไม่ได้หิวแสงนะ ผมแค่อยากจะออกมาให้ทุกอย่างมันเคลียร์
โอ้ไม่หิวแล้วอะไรเงี้ย
ผมออกมาเต็มลำเหมือนคุณเลยนะตอนเนี้ย เนี่ยออกมาเต็มลำเหมือนคุณเลย
อืม
นั่นแหละครับ ได้ทุกลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแถลงข่าวแต่ก็อีกเรื่องนะไม่เกี่ยว แต่ถ้าคุณมีอะไรอยากพูดพูดมานะครับผมต้องนอนแล้ว ตีสองแล้ว ผมทำงานในครอบครัว ไม่ได้มีเวลาอยู่คนเดียวเลย ทำไงให้ทุกคนมีกินทำไงให้ทุกคนมีความสุขทำไงให้ทุกคนภูมิใจในตัวผม ไม่เกี่ยวกับหมายจับนะ ไม่เกี่ยวเลย ถ้าไม่เกี่ยวกับหมายจับก็ได้ ขอบคุณที่รักผมนะครับ ขอบคุณจริงๆผมรักคนทุกคนที่อยู่กับผม ผมไม่เคยพูดดีกับคุณนะผมหวังดีกับคุณมาก นั่นแหละ ชีวิตไม่ต้องมีเสลด เยอะ โอเคครับขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้แถลงข่าวนะครับแล้วผมก็รอวันเขาแถลงข่าวนะ เห็นเขาพูดอยู่ว่าเขาจะมีมาสอนอมีบุรีมีนักข่าวมา
อืมใช่นักข่าวพูด
อะรอรอหรือเจอกันก็ได้ที่เคยพูดว่าโหนกระแสเจอกันก็ได้ หรือหรือจะแอบจะมาจะมาล่อฆ่าผมก็ได้
จะมาหรือเปล่า
ผมระวังตัวผมหมดแล้ว คุณระวังตัวคุณหรือยัง
อืม
เท่านั้นแหละครับ
ไม่กล้าเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนคุณจะหัวเราะผมคุณไปเป่าหูใครว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ คุณอยู่กับความจริงนะความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
อืม
คุณรู้ไว้ด้วยนะ คุณเข้าใจว่าความจริงมาหรือยัง ความจริงที่ต้องตื่นมาความจริงที่ต้องทำมาหากินความจริงที่ต้องหาแดกสุจริตคุณรู้หรือยังว่ามันคืออะไร แค่นี้แหละครับผมจะนอนแล้ว แล้วผมรอพรุ่งนี้อยู่นะครับ ผมจะยอมความคุณก็ได้
ไม่ยอม
แค่ ไม่ใช่แม่
ไม่ยอม ไม่ยอม
ไม่ไม่ ไม่
ไม่มีทางยอม กูไม่ยอม
ก็มาคุยกันหรือว่าถ้าคุณไลฟ์สด
กูไม่ยอมไอ้สัตว์
กูก็ไม่ยอม
ขอให้ผมขึ้นกล้องขอให้พี่บอลขึ้นกล้องอย่างน้อยว่าขอให้พูดความจริงกันบ้างก็ก็ดี
ใช่ เอาความจริงมาคุยกันอย่ามา
ใช่
แล้วเพื่อนมึงไงไอ้สัตว์พวกเก่งๆอ่ะ
ขี้โม้ขี้ฟันปวดหัวเฮีย
อ่ะเอางี้จบแล้วนะวันนี้เราจบวันนี้ที่เราคุยกันแล้วเราตกลงเราตกลงกันแล้วว่าเราพร้อมแล้วนะครับ
เก่งไอ้สัตว์เพื่อน
เพื่อนคุณก็ได้หรือใครก็ได้ มาคุยความจริงกัน
เรา save ไว้หมดแล้ว
มาคุยความจริงกัน
โอ้เพื่อนมัน
ผมพร้อมหมดแล้ว
ไอ้เตี้ยไอ้สัตว์
ผมพร้อมหมดแล้ว
ไอ้ชักว่าวไอ้เหี้ย
ผมกลัวตายไหมผมกลัวตายผมนักเลงไหมผมไม่ได้นักเลงแต่ผมอะ
บ้าการไปข่มขืนเขาไอ้สัตว์
ผมรู้จัก
อืมเราเราเรื่องนั้นอะ
หมดทุกคนรักผมหมดทุกคนพ่อปกป้องผมหมด
เพราะเราไม่เคยทำร้ายใคร
แต่ผมไม่เคยละลานใคร
ไม่เคยทำร้ายใครเลย
โอเคนะครับ ตามนี้แหละ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย